เข็มขัดรัดท่อแบบเจาะทะลุของออบิทเปรียบเทียบกับเข็มขัดรัดท่อแบบเจาะทะลุทั่วไป เข็มขัดรัดท่อแบบเจาะทะลุของออบิทผลิตตามมาตรฐานอเมริกา ชื่อรุ่น ORBIT ACCUDRIVE / NANO Drive แตกต่างจากเข็มขัดรัดท่อแบบเจาะทะลุทั่วไปในตลาด ดังนี้ 1. เข็มขัดรัดท่อแบบเจาะทะลุของออบิทรุ่น Accudrive / Nano Drive ผลิตจากวัตถุดิบคุณสมบัติพิเศษ มีให้เลือกหลายเกรดสแตนเลส เช่น series 200e 200 300e 300 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกัดกร่อนให้เหมาะสมกับการใช้งาน 2. ตัวเรือนไม่คม ลดความเสียหายของผิวท่อ แตกต่างได้ชัดจากแบบทั่วไปในตลาดที่ตัวเรือนค่อนข้างคม ทำลายผิวท่อ อีกทั้งผิวด้านในของตัวเรือน ปราศจากความคม เป็นกระบวนการผลิตแบบพิเศษของออบิทซึ่งต่างจากสินค้าในตลาดทั่วไปที่ด้านในผิวมีความคม ทำให้บาดท่อหรือทำลายผิวท่ออย่างเห็นได้ชัด 3. Housing และตัวเรือน แข็งแรง ทนต่อแรงไข ตัวเรือนกลม ทรงสวย พร้อมใช้งาน ไม่บิดเบี้ยวเหมือนแบบเข็มขัดทั่วไปที่เสียรูปและบิดเบี้ยวง่าย 4. เข็มขัดรัดท่อแบบเจาะทะลุของออบิทรุ่น Accudrive / Nano Drive มีค่าไขทำลายสูงเมื่อเทียบกับแบบทั่วไปในตลาด ดูที่ผล test จะเห็นได้ว่าค่าไขทำลายเท่ากับหรือสูงกว่ามาตรฐานอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆ 5. มี stamp size และขนาดการใช้งานที่ตัวเรือนชัดเจน ออบิทไม่ได้แค่จำหน่ายเข็มขัดรัดท่อ แต่เรายังพร้อมให้คำปรึกษาทุกปัญหา หากลูกค้ามีข้อสงสัยด้านการใช้งาน วิธีการติดตั้ง สามารถติดต่อเพื่อขอคำแนะนำ ทางเรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่าน